สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่อง Stereotype กับ Culture Shock นะครับ จากที่ต่างชาติมองมาที่คนไทยนะครับ เรื่องการกินเผ็ดนะครับ จริงๆแล้วคนไทยทุกคนไม่ได้กินเผ็ดนะครับ แต่ว่าอาจจะมีหลายปัจจัย เช่น การกินเมนูที่มีความเผ็ดมาตั้งแต่เด็ก หรือว่าภูมิภาคที่เกิดนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ต่างชาติมีความเข้าใจผิดได้ครับ
ต่อมานะคะภาพจำที่ต่างชาติจะมองของมองประเทศไทยเลยคือจะมองคนไทยเป็นคนใจดีเป็นคนคายแล้วก็แบบเป็นคนชิลๆนะคะก็ด้วยความที่คนไทยเราจะเป็นคนที่ยิ้มเก่งมากค่ะแล้วก็เอ่อเวลาเอ่อต่างชาติมามาเที่ยวหรือว่ามาแบบเดินทางรอบโลกเนี่ยค่ะเวลาโบกรถก็ประเทศไทยก็จะมีน้ำใจในการรับขึ้นแล้วก็ไปส่งที่เอ่อปลายทางตลอดหรือว่าเราคนไทยกำลังนั่งทานข้าวอยู่แล้วต่างชาติเดินผ่าน ต่างชาติก็เออคนไทยเราก็เรียกต่างชาติมากินด้วยเออมาทานด้วยเขาก็จะค่อนข้างตกใจค่ะแล้วก็หรือบางทีไปทานร้านอาหารมีพี่พนักงานเสิร์ฟก็จะมาอุ้ม baby ของเขาแบบไปเล่นด้วยเขาก็จะงงว่ามันเป็นแบบเออทำไมมาอุ้มใจดีอะไรขนาดนี้ค่ะ
ต่อมานะคะชาวต่างชาติมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยากจนเพราะว่าอาจจะเห็นสภาพชุมชนในหลายๆที่ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาแล้วก็เรื่องค่าแรงถูกแต่พอชาวต่างชาติได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ได้ค้นพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญมีทั้งห้างสรรพสินค้าและเทคโนโลยีหลายๆอย่างค่ะ
ในเรื่องถัดมานะคะ คนต่างชาติจะเหมารวมว่าผู้หญิงไทยทุกคนเป็นผู้หญิงหิวเงินค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนที่จะเป็นลักษณะเช่นนั้นนะคะ ภาพจำนี้อาจจะเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ไม่ดีของบางคนค่ะ จนนำไปเล่าต่อค่ะ จนเกิดทำให้เห็นภาพรวมในทางนั้นค่ะ
ต่อมานะครับ ต่างชาตินะครับมองอาหารไทยว่าอาหารไทยคืออาหารที่เผ็ดเผ็ดจัดนะครับ คิดว่าอาหารไทยทุกเมนูนะครับต้องใส่พริก แล้วก็มองว่าคนไทยกินพริกเป็นเรื่องปกติในทุกมื้ออาหารนะครับ การกินเผ็ดนะครับถูกมองเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย คิดว่าคนไทยทุกคนต้องไม่รู้สึกเผ็ดหรือทนเผ็ดได้โดยไม่ต้องดื่มน้ำนะครับ คนไทยรับมือกับเรื่องนี้โดยการอธิบายระดับความเผ็ดนะครับ ปรับอาหารให้เหมาะสมและชี้ให้เห็นว่าการกินเผ็ดเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่ลักษณะของคนไทยทุกคนครับ
ต่อมานะครับ คนต่างชาติแยกผู้หญิงไทยกับสาวประเภทสองไม่ออกครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยครับ และมีหลายเหตุผลครับ แต่ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ เหตุผลหลักๆคือผู้หญิงไทย เอ้ย มาตรฐานความสวยของคนต่างชาติ คล้ายๆกันครับ ผู้หญิงชอบผู้หญิงแบบตัวเล็ก ผิวเนียน ขาว สวย แล้วก็สาวประเภทสองนะครับสาวประเภทสองประเทศไทยนะครับเอ่อมีความสวยมากครับมีความเป็นผู้หญิงมากครับ และมีการแต่งหน้าที่เก่ง นั่นแหละครับ
ต่อไปเป็น culture shock นะครับ เอ่อคนไทยส่วนใหญ่ก่อนจะเข้าบ้านนะครับจะถอดรองเท้าวางไว้หน้าบ้านนะครับแต่ว่าเวลาต่างชาติมาประเทศไทย เขาจะค่อนข้างช็อกนะครับเพราะว่าในประเทศเขาจะสามารถใส่รองเท้าเดินเข้าบ้านได้เลยครับแต่ว่าคนไทยต้องวางไว้ข้างนอก
ต่อไปเป็นเอ่อเขาจะช็อกเรื่องชื่อเล่นนะคะ คนไทยจะมีชื่อเล่นที่จะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสัตว์ผลไม้ ซึ่งต่างชาติเขาจะมีชื่อจริงแล้วก็นามสกุลที่จะใช้เรียกไปตลอดชีวิตเลยอย่างเอ่อองุ่นเขาก็จะว่าทำไมเป็นชื่อองุ่นแล้วเขาก็จะถามว่าความหมายคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนไทยคือจะตั้งตามความหมายแต่ต่างชาติเขาไม่มีความหมายสตีฟก็สตีฟจอห์นก็จอห์นเลยค่ะ
ต่อไปนะคะการแชร์อาหารของคนไทยทำให้ชาวต่างชาติช็อกค่ะเพราะว่าคนไทยจะมักทำหรือว่าสั่งอาหารหลายๆอย่างเพื่อมารับประทานด้วยกันแต่ชาวต่างชาติจะสั่งจานใครจานมันค่ะ
ในเรื่องถัดมานะคะคือสายฉีดก้นค่ะคนต่างชาติจะช็อกกับเรื่องนี้มากค่ะเพราะว่าในหลายๆประเทศนะคะจะมีสภาพอากาศที่หนาว จึงใช้กระดาษแทนนะคะพอเดินทางมาประเทศไทยก็เลยทำให้รู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่คุ้นเคยค่ะ
ต่อไปนะครับ อาหารหรือเครื่องดื่มและของใช้ต่างๆมักถูกใส่ในถุงพลาสติกนะครับ อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารร้อนแกงเครื่องดื่มน้ำแข็งผลไม้หรือแม้แต่อาหารแห้งนะครับหลายคนมองว่าสะดวกและรวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกตกใจเรื่องของปริมาณขยะและพลาสติกนะครับ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะในบางประเทศมีการจำกัดหรือหลีกเลี่ยงการใช้ถุงพลาสติกอย่างจริงจังนะครับ
ต่อมานะครับของผมต่างชาติคิดว่ากินอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าร้านอาหารที่ประเทศไทย มีบางร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงทำให้คนต่างชาติคิดว่าคนไทยกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ